สวัสดีครับนานานักตกปลานะครับผมนี่เราอยู่อ่างเก็บน้ำชะลาดระฆังนะครับผม นี่นะครับมากับพี่ออสนะครับวันนี้ หลังจากที่เมื่อเช้าพี่ออสจัดปลาบ้าไป1แต้มนะพี่เนาะ
ครับผม
แล้วก็หลุดไปอีก2ตัวนะครับ เพราะว่าพอดี อ่างเพิ่งเปิดนะครับ ก็เลย แวะมาลองเหยื่อดูนะครับผมวันนี้ สุด321นะครับเหมือนเดิมนะครับผมกับทีมงาน เดชาร์ทฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มาเอาพี่ออสนะครับ ไปส่งของที่นครสวรรค์นะครับ แล้วก็กำแพงเพชรนะครับ นี่เลยแวะเข้ามานะครับ บรรยากาศไม้ครับนั่นนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ9โมงครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ป่าเข้ามาครับ
ปลาได้ปลาแบ้ตัวนะครับ
อ๋อ พ่อผมทำงาน ที่คนแถวนี้ ทำก่อสร้างเสริมบ้าน
ครับ
ตามทางนี้มันตีบ่ได้
ไอ้เดี๋ยวมาอยู่ พี่มาอยู่ด้วยกันไหมนี่ไอ้มัน
เออ
พี่เดี๋ยวผมให้ลองครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
จากลำปางครับไอ้เข้าลำปาง
ผมไปแล้วครับโชคดีนะครับ
ครับ
ครับ
ผมสวัสดี
ไอ้ครับ
ครับครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับไอ้
ครับ
เดี๋ยวลองพอถ้ามันบ่มีก็มาเข้านี่ก็ได้
ครับครับ
ครับถ้าว่ามีมงมาอยู่ด้วยกันนี่ได้ครับ
ผมว่า สมัยนี่งามนะครับ
ครับ บอส
มาแล้วครับ ว่าบ่ได้ เนี่ยผมมีป่า
ดูนะว่าเป็นปลาอะไรครับ โอ้โหไม่แล้วครับ ใส่รับแขกครับใส่รับแขก โอ้โห โอเคไหมพี่ โอ้โหรอเข้ม
จ้า
รอเข้มเต็มกำลัง สุดยอดครับฝากไว้ด้วยนะครับกับสูตร3 2 1เดี๋ยวชาร์จนะครับผม
เบาเบา
เพราะแถวนี้น้ำมันไม่ลึกน้ำมันแค่ท่วมหัวหน่อยๆ ออกไปเป็น
อ๋อติด รู้แล้วกะ
น่าจะเป็น มีนวลจันทร์อยู่หัวมุมนู้น
ไอ้เดี๋ยวรอบหน้าครับมาอีกทีเดี๋ยวผมโทรหาพี่อีกที
ครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูก็ได้
ปลาทู พี่ออสโดนปลาทูนะครับเมื่อกี้ ติด ครับสายรับแขกนะครับนะครับ วันแรกครับวันแรก มันกันไปครับ ตอนนี้ใกล้ถึงเวลา 3:30แล้วนะครับ เก็บคันเบ็ดแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอเรานี่ครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับตอนนี้เริ่ม นานๆแล้วตกปลาที่มาเมื่อเช้าก็เริ่มทยอย กันออกก็จะมีฝากนาที่ติดตามรับชมนะครับผมในช่อง เหยื่อตกปลาเดี๋ยวชาร์จนะครับหรือว่าโนเดี๋ยวชาร์จนะครับ ก็ฝากเหยื่อไว้ใน ใจของน้าตกปลาเลยนะครับผมวันนี้ อ่างเพิ่งเปิดนะครับผม มาลองเทส ก็โดนไป 5-6 แต้มนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับวันนี้มาลองกับพี่ออสนะครับ มาแล้วมาแล้ว จะกลับบ้านแล้วครับตอนนี้เวลาประมาณ3 โมง เศษๆนะครับ ไซส์สวย ใส่สวยครับพี่ออสพี่ออสโอ้โหสายลาบสายลาบ สามตัวลาบนะ อีสกน้อยอ่างเก็บน้ำชะลาดระฆัง นี่นะครับ ก็เป็นปลารวมนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำชะลาดระฆังนะครับ1 วันครับผม ไซส์โอเคเลยนะครับ พี่บ้าครับพี่บ้า พี่บ้าพี่สก ไซส์แว่นนะครับ ก็ฝากน้าๆติดตามนะครับผม อ่างเก็บน้ำชะลาดระฆังนะครับกับสูตร321เดชานะครับ วันนี้ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม ครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับเป็นทริป ครั้งแรกๆเลยนะครับ ก็ทริปทีมงาน เดชาติฟิชชิ่งนะครับตะลุยอ่าง เก็บน้ำชะลาดระฆังนะครับผมที่จังหวัดตากนะครับ ก็คงต้องมีมาแก้มือนะครับวันนี้ ก็ได้ไซส์แว่นไปนะพี่เนาะ
ใส่แว่นไป
นี่มากับพี่ออสสองคนเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนาๆที่ติดตามรับชม ผ่านช่อง YouTube นะครับผม สุด321เดชาตินะครับ ครับผมสวัสดีมาก
Slave, put chains all on your soul and put whips up on your back. They be lying through their teeth. Hope you slip up off your path. I don't switch up, I just laugh. Put my kicks up on they desk, unaffected by they threats. They get busy on they see, that's how that shack out made me. That's how my daddy raised me. That glittering may not be gold, don't let nobody play me. If you are my homeboy, you never have to pay me. Don't and put your hands up. When times is hard, you stand up. Know you be the man, cause a brand of the band trust. So even if they ban us, they'll never slow my plans up.